ไปนานมากแล้ว ผมอยากจะ บอกไว้ว่าความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้ต่อกันนะครับ มันยังคงเหมือนเดิม ยังคงจะเก็บเพื่อนๆไว้ในหัวใจเหมือนเดิม เพราะว่าผมรักเพื่อนๆทุกคนนะครับหวังว่า เราคงจะรู้สึกเหมือนกัน มีความรู้สึกที่ดีให้ต่อกัน สามปีนี้ผมว่ามันไม่ได้เป็นเวลาที่ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะครับ มันมีอะไรดีๆมากมาย ผมรู้สึกว่าชีวิตผมคุ้มค่าแล้วที่ได้เกิดมารู้จักเพื่อนๆทุกคนในห้องผม เพื่อนๆทับสี่ทุกคน เพื่อนๆมหาครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน่ารักทุกคนนะครับ ก็ จะจบกันแล้วเนาะ ก็มีเวลาเหลือไม่มากก็ประมาณสัก สองเดือนกว่าๆก็ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็มันมี มีปัญหากันบ้างอะไรแบบนี้นะ ก็เออต้อง ไม่รู้ว่าเราขอโทษกันถ้าเราทำอะไรไม่ดีให้เพื่อนๆก็ อยากขอโทษไอ้นนท์นั่นนะเออมัน ไม่รู้ยังไงกันขอโทษกันเพื่อนแล้วก็ ขอโทษหลายๆคนเออที่ทำตัวแบบนี้ก็ มีความสุขมีความสุขมากเลยอยู่ในห้องนี้ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ เป็นกันเอง ไม่รู้ว่ามัน รักเราอะรักรักเพื่อนมากเลยอะ ไม่รู้ อธิบายไม่ถูกเนี่ย ขอโทษไอ้บุ๊กกัน ตอนมสามเออ เรื่องไอ้หวานอะไรแบบนั้นเนี่ยขอโทษขอโทษจริง
รู้ว่าเธอก็รัก รู้ว่าฉันก็รัก รู้ว่าเราก็รัก รู้และเข้าใจ รู้ว่าเธอก็รัก รู้ว่าฉันก็รัก รู้ว่าเราก็รัก
ดี ผมเจม ชีวิตสามปี ที่ได้อยู่ด้วยกัน ใกล้ๆกัน ได้ใช้ความรู้สึกร่วมกัน วันนี้มันคงต้องล้างลาได้ห่างหายกันไป แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ต่างคนต่างไปพบเพื่อนใหม่ แล้วถ้าผม พูดถึงความรู้สึกในตอนนี้ ผมต้องบอกตรงว่ามันเศร้า นิดหน่อย แต่ก็ไม่น้อย ที่ต้องจากเพื่อนๆไป แต่ในอีกความรู้สึกหนึ่งก็มีความสุขมาก ที่ครั้งหนึ่งได้ใช้ชีวิต ได้มีเรื่องราวต่างๆร่วมกับเพื่อน หกทับสี่ ผมต้องขอบคุณโชคชะตา ที่ทำให้เรื่องดีๆเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับพวกเรา ให้เราได้ใช้ชีวิตร่วมข้ามพ้นมันมา แต่ก็ต้องโทษโชคชะตาอีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้เราต้องจากกัน ก่อนไป ผมตอนผมเรียนผมเคยแต่งเพลง ให้เพื่อนหกทับสี่ แต่ตอนนั้นมันมีแค่เนื้อ แต่วันนี้ผมจะร้องเพลง และให้เรื่องราวและชีวิต ของเพื่อนๆหกทับสี่ ร่วมเดินทางไปกับเพลงของผม
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย เพื่อนนั้นให้ เรื่องราวได้ผูกพัน รักที่มีวันนี้ แม้ต้องจากกันฉันยังมัน ไม่ขอลืมเลือน ทุกทุกวัน ที่ฉันอยู่กับเธอ ฉันคิดเสมอ สักวันคงจากไป และแล้วมัน คงถึงแล้ววันนั้น วันที่เราต้องจากกันไกลแสนไกล คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย เพื่อนนั้นให้ เรื่องราวได้ผูกพัน รักที่มีวันนี้ แม้ต้องจากกัน ฉันยังมัน ไม่ขอลืมเลือน รักที่มี จากวันนี้จะมีมันไปแสนนาน ไม่มีวันที่ฉันจะลืมเธอ และคำว่าเพื่อนไม่ขอลืมเลือน
ไว้ให้ดีๆรู้ว่าเธอก็รักรู้ว่าฉันก็รักรู้ว่าเราก็รักรู้และเข้าใจ เก็บเอาไว้ให้ดีไว้ให้ดีรู้ว่าเธอก็รักรู้ว่าฉันก็รักรู้ว่าเราก็รักรู้และเข้าใจ รู้ว่าเธอก็รัก รู้ว่าฉันก็รัก รู้ว่าเราก็รัก รู้และเข้าใจ รู้ว่าเธอก็รัก รู้ว่าฉันก็รัก รู้ว่าเราก็รัก รู้และเข้าใจ รักยังอยู่ รักยังอยู่เสมอ รักยังอยู่ รักยังอยู่เสมอ รักยังอยู่ รักยังอยู่เสมอ รักยังอยู่ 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 รักยังอยู่เสมอ รักยังอยู่ รักยังอยู่ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกที ขอบคุณในความหวังดี ที่มีให้คนที่มืดมัว แต่มันคงไม่คุ้ม เข้าใจใช่ไหม ออกจากชีวิตฉันไป ไม่อยากให้เธอถือล้ำตัว คนอย่างฉัน ไม่ดีอย่างใครใครหลงทางมาไกลจนน่ากลัว ทางเดินวันนี้ไม่มีสิทธิ์กลับตัว อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมาเสี่ยงรู้ไหม เก็บเอาชีวิตของเธอเดินออกไปให้ไกล ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ มีแต่ความรัก มีแต่ความฝัน แต่มันคงไม่สำคัญ เมื่อมันไม่ใช่ชีวิตจริง คนอย่างฉัน ไม่ดีอย่างใครใครหลงทางมาไกลจนน่าก กลัว ทางเดินวันนี้ไม่มีสิทธิ์กลับตัว อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมาเสี่ยงรู้ไหม เก็บเอาชีวิตของเธอเดินออกไปให้ไกล ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ ไม่ใช่ไม่รัก ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ